ได้คิดว่าจะบวชนานใช่ไหมครับบวชบวชเป็นวาระบวชให้แม่ได้ได้มีความสุข
ไม่คิดเลยไม่คิด ไม่คิดใช่ แค่นั้นแล้วเดี๋ยวจะสึกแล้วเดี๋ยวจะหางานทำ
ครับ
แล้วเดี๋ยวแก่ๆเลยเนี่ยหลวงพี่อยากจะกลับมาบวชเพียงแต่ว่าในการบวชช่วงนั้นเนี่ยมันแปลกมากเลยตรงที่ว่าพอเราได้ใส่ชุดนี้เนี่ยมาอยู่ในกิจวัตรของความเป็นพระเนี่ยมันค่อยๆคลายจากเพศของฆราวาส มันพบความสุขอีกแบบหนึ่งหลวงพี่ใช้คำว่าเราตกหลุมรักชีวิตของพระ
ครับ อืม
อย่างน้อยด้วยเหตุผลสองประการ
ครับ
คือหนึ่งความเรียบง่าย ที่มีของน้อยทั้งโลกเราของเยอะใช่ไหมเสื้อผ้าหน้าผมเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเรามาอยู่ในในชีวิตที่มีของน้อยมันก็เลยปลอดกังวลพอความปลอดกังวลเนี่ยมันเอาเวลาที่เหลือไปมุ่งกับการฝึกสมาธิข้าวก็สองมื้อผมก็ไม่ต้องหวีเพราะฉะนั้นเรานั่งสมาธิกันวันละวันละสี่รอบเนี่ยเช้าสายบ่ายค่ำบางทีรอบดึกด้วย
ใช่ใช่ ใช่ อืม
พอนั่งสมาธิมากๆเนี่ยใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว
อืม
พอใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเหมือนน้ำที่มันตกตะกอน มันจะเริ่มใสพอมันใสแล้วมันจะเริ่มเห็นมิติอะไรต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเกี่ยวกับตัวเอง ว่าเราเป็นใครเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรจริงๆแล้วเราต้องการอะไรแล้วมันก็จะลงไปสู่คำถามที่ว่าเอ๊ะเราเกิดมาจากไหนเกิดมาทำไมอะไรเป็นเป้าหมายของชีวิตแล้วตายแล้วเราจะไปไหนซึ่งคำถามเหล่านี้อาจจะยังไม่ได้คำตอบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันพอได้ได้ทางทางสว่างและมันเป็นความสุขซึ่งเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนในเพศของฆราวาสเราไม่สามารถอธิบายภาษาประสบการณ์ด้วยภาษามนุษย์ได้
ครับ
ว่ามันสุขยังไงมันดียังไง
ครับ
กับการปล่อยวางอะไรต่างๆอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างที่พี่ดูพูดไว้ในตอนแรกก็คือว่าทำไมหลวงพี่ถึงเลือกเส้นทางนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าในทางพุทธศาสนาเราแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มคือฆราวาสกับพระภิกษุหรือแม่ชีหรือสามเณร
ครับ ครับ ครับ
ฆราวาสแบบโยมพี่เนี่ยก็คือทำมาหากินมีครอบมีครัวมีงานทำความสุขของโยมพี่เนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยมักจะมาจากวัตถุ
ครับ ครับ
คนสัตว์สิ่งของ
ครับ
ถ้าเราได้มาเรามีความสุข
ใช่ครับ
เราอยากจะได้มากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราได้มากขึ้นเราจะสุขกว่านี้
ครับ
แล้วเราก็วิ่งตามสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างก็จะอยู่ในโหมดของภาษาพระเขาเรียกว่ากามสุข
ครับ
สุขที่เกิดจากการเสพทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ชีวิตของพระเนี่ยเขาหาความสุขจากการมีให้น้อยที่สุด
ครับ อ่า
ปลีกตัวเองออกมาจากโลกของกามไปสู่โลกของการปฏิบัติที่เรียกว่าฌานสุขหรือสุขจากสมาธิ
ครับ
ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ปลอดกังวลเท่าไหร่สมาธิจะดีขึ้นมากเท่านั้นดังนั้นพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโยมหาความสุขจากโลกภายนอกแต่พระหาความสุขจากโลกภายใน
อ่า
แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่ามนุษย์มีงานอยู่สองงบคืองานทำมาหากินเป็นคนก็ต้องทำมาหากินเพราะชีวิตมีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
แต่งานอีกงบหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีงานของการพัฒนาจิตใจ
อืม
ซึ่งสองงบนี้ต้องไปด้วยกัน คนส่วนมากเอาเวลาเอาทรัพยากรเอาความรู้ทั้งหมดไปโฟกัสกับแค่งานงบที่หนึ่ง ก็
สองไม่มีเลย
สองไม่มี <laughs> ทำให้เราเสียโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้พบคำสอนที่ดีขนาดนี้ ที่จะนำเราไปสู่คำตอบที่ว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนและเราควรจะทำอะไร
ครับ
ชีวิตคืออะไรแล้วชีวิตที่ประเสริฐเนี่ยควรจะดำเนินไปในแนวทางไหน
ครับ
นี่คือ essence หรือคำสอนหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ
ครับ
ซึ่งหลวงพี่คิดว่าโอ้โหชีวิตนักบวชนี่มันโคตรดีเลยนะ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตโยมแม่ว่าหลวงพี่ขอบวชต่ออีกสักนิดนึงได้ไหมแม่บอกว่านานแค่ไหน
อืม อืม
ก็เลยบอกเขาว่าอีกปีหนึ่ง คุณแม่อึ้งไปเลยเขาเขาไม่ say yes ไม่ say no หลวงพี่ถือว่าโอเค
อ่า
ก็
อ๋อไม่ yes ไม่ no แปลว่าโอเค
มันก็น่าจะโอเคกลับบ้านไปก่อนปีที่สองมาอีกแล้วถามคำถามเดิมพระเป็นไงมีความสุขไหมจะยังไงต่อเนี่ยจะกลับบ้านกับแม่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแม่เดี๋ยวหลวงพี่ยังมีความสุขกับตรงนี้อยู่
ปีที่สองเทียบกับปีที่หนึ่งมันยังเป็นปีที่มีมีความสุขกับการค้นหาอะไรต่างๆอยู่
ใช่ โยมพี่ต้องคิดนะว่าชีวิตของพระเนี่ยอยู่ๆเราเป็นโยมมาเป็นพระเลยเนี่ยมันมีสิ่งต้องปรับตัวเยอะมาก
ใช่
การห่มผ้าการตื่นนอนแต่เช้าการบิณฑบาตการฉันในบาตรเนี่ยมันยุ่งยากไปหมดเลย
ครับ
ดังนั้นในพุทธศาสนาเขาบอกว่าห้าปีเนี่ยเขาเรียกเราว่าพระใหม่
ครับอ๋อห้าปีนะ
ใช้เวลาห้าปีเขาเรียกนวกะ ไม่ใช่ปีเดียวนะห้าปีคือคุ้นเคยกับอะไรทำได้ทำไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มารยาทอะไรต่าง
อ๋อ ครับ แสดงว่าจริงๆต้องยากกว่าการเป็นนักศึกษานักศึกษาใหม่ยังปีเดียว
ๆยาก ยากพระจริงๆเหมือนทหารแต่ว่าเป็นทหารที่สู้กับกิเลสข้างใน
อืม
ดังนั้นวินัยของเราต้องเหนือกว่าทหารทางโลก
อืม
ความคิดของเราเนี่ยมันต้องทำไงจะควบคุมไม่ให้คิดไม่ดีแต่ขณะเดียวกันมันนั่งสมาธิเยอะพอนั่งสมาธิเยอะเนี่ยบุญมันเลี้ยงใจใจมันใสมันมีความสุขมันเลยไม่ค่อยอยากไปทางโลกแล้วที่สำคัญหลวงพี่ว่าหลวงพี่ไม่ใช้โทรศัพท์เลย
อืม
ตรงเนี้ยเป็นข้อดีของการบวชเราเราตัดขาดจากโลกภายนอกเพราะว่า
ไม่ให้อะไรมารบกวนเลย
ไม่มีเลยพอปีที่สามแม่มาอีกคำตอบก็คือเหมือนเดิม ทีนี้เขาเข้าใจแล้วว่า เอ๊ะอะไรถ้าลูกเรามีความสุขเนี่ยแม่น่าจะมีความสุขนะ หลังจากนั้นเขาก็เลยกลับมา support หลวงพี่ว่าหลวงพี่อยากจะบวชแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่อยู่ได้ เวลาผ่านไปทำให้เขารู้ว่าเขาตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าเวลาที่เขาคุยกับเราเวลาที่เขานึกถึงเราเนี่ยเขานึกถึงแต่พระพระลูกชายนึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่ง ในช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาเนี่ยหลวงพี่ว่าภาพเนี้ยคือภาพที่หลวงพี่ภูมิใจหลวงพี่เคยถามแม่ว่าระหว่างคุณแม่บินไปรับปริญญาหลวงพี่ที่อเมริกากับที่โยมแม่มอบพระไตรให้หลวงพี่เนี่ยโยมแม่ปลื้มอันไหนมากกว่าเขาบอกไม่ต้องคิดเลย
ครับ อืม
คือภาพที่สอง
อืม
แล้วภาพนี้แม่จะไม่ลืมเลย ซึ่งก็คือไปสอดคล้องกับคำโบราณที่บอกว่าเกาะชายพระเหลืองลูกชายขึ้นสวรรค์